อรุณสวัสดิ์ค่ะ สวัสดีพี่น้องค่ะ มื้อนี้คุณครูตื่นเช้านะคะ คุมื้อสิพากันทำงานดึกนะคะ มื้อคืนนี้ฝนตกพอดีเลย แบบมื้อคืนบ่ได้ไลฟ์ แล้วก็บ่ได้ คุณครูเมื่อยค่ะ <laughs> ก็เลยขอตัวนักเรียน นักเรียนกับอีกผู้หนึ่งกับน้องน้ำอิงเพิ่งกลับมาจากบ้านนะคะ ก็เลยบือไว้ก่อนนะคะมื้อคืน เดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่งเด็กๆค่ะ ตอนนี้เวลา ติ๊กตอก ติ๊กตอก 7 นาฬิกาค่ะ 7 นาฬิกาค่ะพี่น้อง น้องๆยังไม่ตื่น เดี๋ยวไปเบิ่งก่อนว่าเพิ่นเป็นแนวใด อุ้ย ล็อกห้องพร้อม ล็อกห้องพร้อม เสียงอันหยังก็ เสียงพัดลมวือวืออยู่นะคะ เดี๋ยวไขกุญแจก่อนนะคะทุกคน
สวัสดีกล้องเลย
สวัสดีกล้อง <laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อรุณสวัสดิ์ <laughs> ใส่กางเกงในบ่เนาะบัดนี้ ใส่โส่งอยู่บ่นั่น
แฟนคลับทางยูทูบ
<laughs> งอแง งอแง
ตื่นแล้ว
ตื่นลูก เที่ยงแล้วเด้นี่ พากันเฮ็ดหยังอยู่คือบ่ตื่น
นาฬิกาฉันละปลุกอยู่ค่ะแม่
ฮะ
ปกติ
เบิ่งกันนะ อ้าว สวัสดีแม่ ตื่นขึ้นมา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ผู้สาวพี่น้องเบิ่งสภาพเด้อ โอ้ พุ้นน่ะ ผ้าห่มอีหยังมาหลายผืน แถวไปห่มอีหยังฮอด ผืนหนึ่งห่มหน้า
อันนี้มันพับไว้ มันหนาวก็เลยดึงลง
โอ้ย กะฝนพัดลมกะทางวือวือ อีหยังนี่คือ <laughs> มันคือฮื้อขึ้นมาแนวนี้ บาดเฮ็ดหยังกัน นั่น เช้าแล้ว Good morning teacher <laughs> ลุกเด้อ ลุกเด้อ <coughs> แค่เด็กๆเพิ่นนอนเพิ่นเคย ปกติก็ตื่นประมาณ 7-8 โมงค่ะ 7-8 โมงนี่ตื่นเช้านิดนึงนะคะ
ตื่นแต่เช้าล่ะภารกิจหลาย
ภารกิจหลายก็ตื่นแต่เช้าหน่อยจักหน่อยค่ะพี่น้องค่ะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เป็นแรงใจให้สำหรับทีมงานของเรานะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวกุ้งไปเฮ็ดภารกิจเจ้าของซะก่อน วันนี้สดมากๆเลย ฝากติดตามให้กำลังใจค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ